ส้ม มาช่วยเก็บเร็ว
กูซวยจริงๆนะ บอกให้มึงจ่ายค่าเช่า ทำไมไม่จ่าย ไม่จ่ายค้างก็อยู่นั่นแหละ ย้ายไปอีกตึกอะ ย้ายไปย้ายไปย้ายมาโดนไล่ทุกที
ก็ใครจะไปรู้ว่าแม่งเคี้ยวขนาดเนี้ย กระดูกยังไม่ให้หมาแดกเลย
เออมันต้องเคี่ยว
สันดานลักกินขโมยกินน่ะมันไม่มีวันเจริญหรอกเชื่อกูเถอะ เขาก็บอกไว้ว่า คนอย่างพวกมึงเนี่ยมันคบไม่ได้ พูดนั่นพูดนี่อยากจะขออยู่ฟรี ลูกป่วยมั่งไปโรงพยาบาลมั่ง เหตุผลแม่งร้อยแปด ตอแหลทั้งนั้น ถ้าเป็นกะหรี่เนี่ยหาเงินสุจริตกูจะไม่ว่าเลย นี่ทำตัวเป็นเห็บหมาเกาะคนอื่นเขาแดก อร่อยไหมมึง แมวมึงเนี่ยนะ ตัวดีนักนะ หาเรื่องให้กูตลอดเลยนะ